Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางบ้านทุกท่านนะครับ สัปดาห์นี้พบเจอกันอีกเช่นเคย ใครเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ใครที่ติดตามวิดีโอของผม ก็สามารถทำกำไรได้ทุกสัปดาห์เลยที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ใครที่ติดตามสัญญาณฟรีนะฮะวันจันทร์และวันศุกร์เท่านั้น ย้ำนะวันจันทร์และวันศุกร์ทางไลน์กลุ่มหรือว่าทางกลุ่ม Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ QR code ไว้ให้นะครับสามารถสแกนเข้าไลน์กลุ่มได้เลยนะครับท่านก็จะตามสัญญาณผมแล้วท่านก็จะทำกำไรได้นะครับวันจันทร์และวันศุกร์ที่ผ่านมา อันนี้สำหรับกลุ่มฟรีนะฮะต้องบอกเลยว่าราคาที่ผมได้แจ้งไว้เนี่ยราคา มันไม่ได้เทรดทั้งวันฮะ เราแค่รอราคาลงมาถึงในโซน หรือว่าในจุดที่ผมแจ้งไว้ว่าควร buy ที่ราคานี้ท่านถึงจะรอเข้าออเดอร์นะครับแล้วท่านก็จะเป็นกำไรนะฮะเราไม่ต้องมานั่งเทรดทั้งวันครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนั่งเฝ้านั่งเทรดทั้งวันเลยโอ้โหบางทีก็กำไรบ้างบางทีก็ติดลบบ้างถัวเฉลี่ยฮะโอ้โหบางทีก็อาจจะเท่าๆกันบางทีก็อาจจะน้อยกว่าหรือว่าบางทีก็อาจจะมากกว่าแต่ท่านอาจจะใช้เวลาทั้งวันของท่านหมดไปกับการเทรดก็ได้แต่ถ้าเกิดท่านติดตามเทคนิคผมหรือว่าใครที่อยากเรียนกับผมนะฮะลองพิมพ์ ใต้คอมเมนต์โพสต์วิดีโอนี้ไว้ได้เลยใครที่สนใจอยากเรียนนะเป็นเทคนิคที่ผมใช้เทรดเองทุกวันนี้เลยนะฮะคือผมเนี่ยไม่ต้องเข้าออเดอร์ทั้งวันนะฮะรอราคาลงมาถึงในจุดที่มันควรเข้าแล้วค่อยเข้านะครับแล้วก็เก็บยาวนะครับอย่างนี้เราจะสบายใจมากกว่านะครับรอจุดที่เหมาะสมจริงๆบางวันก็ไม่ได้เทรดเลยก็มีนะครับ ย้อนกลับมาดูที่สัปดาห์ก่อนนะฮะผมได้แจ้งไว้ว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะลงมาถึงประมาณ1936แต่มันก็ลงมาอยู่ที่แนวประมาณ1938นะครับจากนั้นราคาก็ดีดกลับขึ้นไปเป็นกำไรเลยนะฮะเปิดมาวันจันทร์นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์ที่ผ่านมากำไรกันทุกวันนะครับใครที่อยู่ในห้อง VVIP นะครับกำไรกันทุกวันเลยนะฮะในส่วนของสัปดาห์นี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ ในส่วนของสัปดาห์นี้อันนี้ใน Time Frame Day 1นะในส่วนของสัปดาห์ที่ 12 มิถุนายน ส่วนตัวผมมองว่าราคาทองคำอาจจะมีการกลับขึ้นไปได้อีกนะครับเพราะว่าแท่ง day มันเป็นกลืนกินขาขึ้นนะครับแท่ง day เป็นกลืนกินขาขึ้นนะยังไงก็คือแท่งเขียวยาวกว่าแท่งแดงนะครับแท่งเขียวยาวกว่าแท่งแดง อ่ะ นะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้ใน time frame day 1เดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame 4 ชั่วโมงใน time frame 4 ชั่วโมงจะเห็นได้ชัดว่า ราคาทองคำนะฮะที่แท่งแดงยาวๆเนี่ยแท่งแดงยาวๆตรงนี้นะฮะเป็นข่าว นะฮะข่าวของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหราคาได้ดีดขึ้นไปสูงสุดนะฮะสูงสุดของสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ 1972 อันนี้ผมแจ้งเป็นราคา sell นะฮะใครที่ sell ตามผมลงมาวันศุกร์เนี่ยโอ้โหกำไรกันเยอะมากๆกำไรกันเยอะมากๆนะครับย้ำเลยโอ้โหสวยงามนะครับวันศุกร์แล้วก็ราคาลงมาย่อรับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะฮะในห้อง Signal VIP ก็กำไรกันในโซนนี้นะครับบางคนก็ยังมีออเดอร์ค้างอยู่ยังไม่ได้ปิดนะฮะวันจันทร์เดี๋ยวรอย่อลงมาหน่อยก็ได้นะครับแต่โซนที่ควรเข้า buy ของสัปดาห์ที่ 12 เนี่ยนะครับผมมองว่าโซนนี้ยังใช้ได้อยู่นะ 1955 1950 เนี่ยโซนนี้ยังใช้ได้นะครับ อ่ะอันนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงเดี๋ยวเรา ย่อเล็กลงไปโดย time frame 1 ชั่วโมงโอ้โห time frame 1 ชั่วโมงมันเหมือนจะเป็นเทรน นะครับเหมือนจะเป็นเทรนขาลงหรือเปล่า นะครับขีดไว้ก่อน นะครับใครที่ดู pattern เป็นก็จะรู้ว่ารูปทรงแบบนี้กราฟจะไปในทิศทางไหน นะครับใครมอง pattern เป็นใครมองออก นะฮะ อ่ะประมาณนี้ ส่วนตัวผมมองว่าราคาอาจจะลงมาถึง นะฮะอาจจะลงมาถึง แนวรับแรกผมให้ตรงนี้เลย 1959 1958 นะฮะโซนนี้นะครับ โซนนี้นะฮะอาจจะลงมาแล้วก็เป็นไส้ดีดกลับขึ้นไปได้นะฮะยังมองขึ้นนะครับสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงมาตามเลยก็เล่นแนวราคานี้ครับ 1955 1953 1952 1950 โซนนี้รอเข้าออเดอร์ buy นะครับส่วนราคา sell ก็ 1972 กับ 1975 ราคา sell สวยงามครับรอข้างบนเลยราคา sell นะครับอ่ะมาดูกันใน time frame M30 ดีกว่าเพราะว่าใน 1 ชั่วโมง มันยังไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่นะครับ ใน time frame M30 ราคาที่ควรเข้า buy ก็ 1959 นะครับ 1959 อ่ะเดี๋ยวผมใส่เพิ่มอีกผมให้ที่โซนราคา 58 ก็สวยนะฮะ อ่ะใครลอกการบ้าน ลอกได้เลยนะฮะ รอ เอาไปรอเข้าออเดอร์นะฮะราคาที่ผมได้ขีดไว้ นะครับ นี่เลย 59 58 56 55 โซนนี้รอเข้าออเดอร์ buy ได้เลยแต่ส่วนตัวผมจะยังไม่ buy นะฮะผมจะยังไม่เข้าออเดอร์ buy ผมจะรอมันอาจจะมาถึงสัก แนวระหว่าง5 59 58 นี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดกราฟลงมาถึงในแนวนี้อาจจะเข้าออเดอร์ buy เบาๆไปก่อนนะย้ำว่าเบาๆไปก่อน1ออเดอร์เบาๆนะฮะจากนั้นก็อาจจะลงมาปุ๊บเอ๊ะราคานี้ตามที่ผมแจ้งไว้เลย บางทีก็ยังไม่ต้องเข้าก็ได้นะฮะบางทีก็รอมันลงมาอีกฮะ รอมันลงมาอีกอาจจะรอเข้าราคาล่างๆเลยก็ได้วิธีการดูกราฟดูอย่างไรนะฮะก็ดูเนื้อแท่งเทียนว่ามันลงไปได้อีกไหมหรือว่ามันเต็มแท่งไหมหรือว่ามันเป็นไส้หรือยังนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เลยนะเอาง่ายๆสั้นๆเลยครับรอเข้า buy นะฮะของวันจันทร์ที่12เนี่ยรอเข้า buy นะฮะประมาณแนวนี้เลย5859 1ออเดอร์นะครับ1ออเดอร์นะฮะแล้วก็จะมีตรง5 55นะฮะแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ประมาณ52แต่นะฮะแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับไปดูข่าวกันก่อน แนวโน้มของข่าวนะประจำ week นี้เลยนะฮะ week นี้ก็วันจันทร์ไม่มีข่าวเป็น Bank Holiday ของAUD นะฮะก็จะมีวันอังคารเป็น USD โอ้โห CPI นะฮะวันอังคารทุ่มครึ่ง แนวโน้มข่าวน่าจะขึ้นนะวันพุธนะฮะ Core PPI แนวโน้มข่าวก็น่าจะขึ้นนะฮะโอ้โหแต่ว่าวันพุธมีข่าว อ๋อ โอเค ตีหนึ่ง นะครับ อ่ะพอเห็นข่าวแบบนี้ปุ๊บทิศทางการมองกราฟของผมเปลี่ยนไป นะฮะทิศทางการมองกราฟของผมเปลี่ยนไปโอ้โหพุธพฤหัสหนักเลยฮะพุธพฤหัสข่าวเยอะมาก นะครับ อ่ะกลับไปที่กราฟอ่ะกลับมาที่กราฟนะฮะไปเห็นข่าวมาแล้วโอ้โห ข่าววันพุธอังคารพุธนี่หนักเลยนะฮะ อย่างนี้ฮะ ถ้าเห็นข่าวแบบนี้รอยังไงราคาต้องมีการลงมาแน่นอนครับลงมาแล้วเป็นไส้ขึ้นไปนะครับผมอาจจะหยอดเบาๆไปก่อนอาจจะเผลอๆอาจจะถือข้ามวันถ้าเกิดมันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมารอเข้าบายตรงโซนราคาประมาณ55ลงมานี้จะดีกว่านะครับข้างล่างนี้ก็เป็นโซนเก่าจะยังไม่เล่นนะครับถ้าเกิดราคาหลุด50ลงมานี่ก็อาจจะ SL ไปก่อนนะฮะแต่ส่วนตัวผมไม่ SL ฮะส่วนตัวผมก็ MM Money Management ดีๆแล้วก็ถือทนสู้นะฮะ บางท่านอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่แบบว่ากราฟมาโดน SL ปุ๊บจากนั้นราคาก็ ดีดกลับขึ้นไปเป็นกำไรอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็จะซวยหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นการฝึกวินัยของเรานะครับย้ำนะฮะย้ำสรุปเลยแล้วกันอ่ะสรุปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะราคารอเข้า sell ก็7275นะครับ7275ราคารอเข้า buy ก็ประมาณ5859นะครับ5859โซนนี้นะครับถ้าหลุด5859มาก็รอที่อีกทีนึงก็ประมาณ55นะครับ55นะครับหรือว่าใครที่ Money Management ดีก็ เข้าตามราคาที่ผมแจ้งไว้ได้เลยแต่ส่วนตัวผมจะรอเข้าราคาที่มันลงไปต่ำที่สุดและมันกลับตัวจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ตลาดเปิดช่วงประมาณ9โมงผมจะแจ้งราคาที่ควรเข้าบายในกลุ่ม LINE ฟรีนะฮะรีบสแกนเลยใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม LINE และในกลุ่ม Facebook นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าหรือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ นะฮะวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ